สามารถเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้
ครับผม
สามารถเอาไปเลี้ยงต่อได้ก็สวยอะไรเงี้ยก็เป็นต้นที่พวกเราคัดมาแล้ว
ครับ อ่าฮะ
ว่าว่าขายได้แน่นอน
ต้นไหนที่ได้รับการตอบรับดีเยี่ยมที่สุด
เอ่อ
กุ้งไหม
กุ้งเอ่อฟลอริดาบิวตี้ครับ
กุ้ง
เออ
ฟลอริดาบิวตี้ครับแต่ต้นที่แพงที่สุดจะเป็นก้านส้ม
ใช่ครับ
การส้มปิดไปที่เท่าไหร่ตัวเลข
สี่แสน
สี่แสนหก
สี่แสนหกสี่แสนเจ็ด
สี่แสน สี่แสนเจ็ดประมาณนั้นครับประมาณนั้น
สี่แสนเจ็ดครับ
สิบต้น
ก็ตอนแรกเราไลฟ์ครั้งแรกประมาณชั่วโมงนิดๆครับแล้วเราก็ปิดไปไปกินข้าวก่อน
ครับผม
แล้วทุ่มครึ่งเราก็มาไลฟ์ใหม่ก็ใช้เวลาประมาณไม่นานครับสิบนาทีสิบห้านาทีต่อต้นครับ
<laughs> ใช่ใช่ ครับผม
ตอนแรก
ใช่ครับก็อยู่ที่สวนครับ
ครับอยู่ที่สวนเลยครับ
ตอนแรกเหมือนฮือฮาแบบเฮ้ยทำไมต้นไม้ราคาแบบหลายแสนขนาดนี้
อ่า
ครับ
เหมือนมีดราม่าด้วยตอนแรก
ก็จริงๆไม่ต้องดราม่าฮะราคาเป็นราคาปกติเลยก็เป็นราคาของที่
อ่าฮะ
คนที่เลี้ยงต้นไม้เขาซื้อกันครับผม
มันเป็นราคาทั่วโลกอยู่แล้วครับราคานี้
ใช่ ทั่วโลกราคานี้นะ
ครับ
อืม
อ่ะย้อนย้อนกลับย้อนกลับไปว่าเราทำไมเราถึงคิดจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อจะเอาเงินมา
ใช่
ก็เห็นโควิดแบบรุนแรงขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าก็อยากทำอะไรเพื่อสังคมบ้างครับผมแล้วก็ เราก็พอที่จะมีต้นไม้ที่จะแบ่งได้
อ่าฮะ
ก็เลยก็เลยจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมากันครับ
ใช่ใช่ครับ
ตกลงกันยังไงอะแบบเออมาทำด้วยกันยังไง
มันไวมากเลยอ่ะ
คือจริงๆมันมันมันคิดระยะเวลาสั้นมากเลยครับ
<laughs> อืมก็คือคิดปุ๊บก็ทำเลยครับ
ครับผม
ใช่
หลังจากนี้จะทำอีก
ก็จริงๆก็ก็คิดว่าถ้าถ้ามีต้นไม้เหลือพอ <laughs> ก็จะทำเพราะว่าต้นที่เอาออกมาเป็นต้น
ถ้ามีโอกาสก็จะทำ ครับ
ก็คือเป็นต้นแม่พันธุ์ของพวกเราเอง
คือเหมือนเราเราเราคัดแล้วอะครับซึ่งไอ้ต้นไม้ที่มันคัดก็จะมีได้ไม่เราก็จะมีไม่กี่ต้นเหมือนกัน
ใช่ ไม่กี่ต้นอืม
แต่อันนี้คือพิเศษเฉพาะเพื่อโควิดโดยเฉพาะเลยอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ ครับ
จริงๆมันยากไหมคือเพราะเคนเป็นคนห่วงมาก
ครับ
ฮะ
ยิ่งในต้นไหนรักยิ่งจะไม่ขายเลย
ก็ยากไหมก็บางต้นก็ก็ยากแต่ก็อยากแบ่ง
ครับ
ใช่ก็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 เสียดายแต่ก็แต่ก็อยากแบ่งครับ
<laughs> ครับ
<laughs> ใช่ครับ
อืม
ไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับแต่พอมันเป็นแบบนี้ได้ก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำมัน
ครับ
มันก็น่าทำต่อ
ครับ
ใช่แล้วมันก็ส่งต่อได้ด้วยครับ
ใช่ครับ
อย่างวันนี้คือมามอบเงินเห็นบอกว่าซื้อเครื่องช่วยหายใจมาด้วย
อืม ใช่ครับเครื่องช่วยหายใจหกเครื่องครับเครื่องละสองแสนก็จริงๆยอดที่ขายต้นไม้ได้เนี่ยมันไม่ถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทก็
ใช่ ครับผม ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะพี่โฮมพี่โฮมสมทบทุน
เอ่อพี่โฮมเนี่ยแหละ เพิ่มเอ่อเพิ่มมาให้ให้มันครบหกเครื่องก็จะได้แบบเต็มๆครับผม
ครับ ครับผม
อืมอิ่มบุญนะพี่
ครับผม <laughs> อิ่มบุญครับ
บ้างไหมว่าตอนนี้เรารู้สึกเป็นห่วงหรือกังวลอะไรบ้างเราเลยเลือกแบบมูลนิธิรามาธิบดีที่เราจะมาช่วย
อืม
ก็มูลนิธิรามาก็ก็ก็หวังว่าจะได้กระจายแบบว่ากระจายไปได้กว้างอะครับเพราะเป็นมูลนิธิที่ใหญ่ใช่
ที่ใหญ่ แล้วก็พวกอุปกรณ์ทางการแพทย์มันก็
อืม
สามารถช่วยเหลือชีวิตคนได้ แล้วก็เน้นจุดนี้นะครับ
ครับ
ครับ
อ่ะสุดท้ายฝากให้กำลังใจหน่อยค่ะ
ครับ
คนไทยด้วยแล้วก็หมอพยาบาลด้วยที่แบบว่ากำลังช่วยเหลือคนไทย
อืมเอาก่อนเลย
ครับผมก็ยังไงก็ขอเป็น หนึ่งในกำลังใจนะครับที่จะส่งมอบให้กับคณะแพทย์และ
อืม
พยาบาลนะครับรวมถึงผู้ป่วยทุกท่านนะครับ
อืม
ให้ผ่านโควิดไปด้วยกันนะครับ ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมก็อยากให้ทุกคน สู้ๆต่อไปครับถ้าทางเราแบบว่า มีโอกาสได้ช่วยเหลืออะไรอีกพวกเราก็จะพยายามเต็มที่ครับผมสู้ๆครับ
ครับผม ครับ
เคนขอถามยังไง
ครับ
ตอนนี้กระแสการประมูลต้นไม้กำลังสูงเห็นว่าล่าสุดที่สองล้านห้า
ครับ ครับ
หลายคนบอกว่ามันมีจริงไหมหรือไม่ยังไงสำหรับเราเป็นนักต้นไม้รู้สึกยังไง
ล้านห้า ล้านห้าคือก้านส้มไหมพี่
คือผมว่าท่านถ้านับต่อใบต้นนั้นถือว่าถูกนะ
อู้
อืม
เพราะจริงๆมันมันมันใบหนึ่งมันมันห้าหมื่นถึงแสนแล้วอะครับ
อืมใช่ครับ
อย่างต้นนั้นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ใบละห้าหมื่นแล้วใบใหญ่ด้วยก็ก็ถือว่าว่าไม่ไม่แพง
อืม ใช่เพราะว่าต่างต่างประเทศเนี่ยเขาก็เขาก็ซื้อขายกันราคาแรงแบบนี้แหละ
ครับ
ไม่ใช่แบบมีแค่ในประเทศไทยอะครับก็คือทั่วโลกต้องการต้นไม้แบบนี้ครับ
เออเออ
ครับ
แสดงเคนคิดว่ามันไม่เวอร์เกินไปกับราคานี้
ไม่เวอร์ครับถ้าไม่ขายในไทยก็ขายต่างประเทศก็ได้ครับ
ไม่ ครับ
อืม
อืมสำหรับเราเราเราค้าขายต้นไม้เนี้ยมันสามารถทำให้เรามีรายได้ต่อเดือนเยอะประมาณ
เยอะไหมบางเดือนก็ไม่เยอะเพราะเราไม่ได้ขายครับ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะจะ
<laughs>
จะแบ่งแบ่งกันกับ
ใช่
พวก แบ่งไปเลี้ยง
คือแบบ นานๆบางทีก็นานๆก็ขายต้นแบบสวยหลักๆทีอะไรเงี้ยเพราะว่าต้นไม้ไม่ได้โตเร็วนะฮะ
อ่าฮะ
ต้นไม้มันต้องใช้ระยะเวลาไหนจะมีแบบ แมลงบ้างแห้งเหี่ยวตายไปบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลกันฮะแบบไม่ได้ขายได้ทุกต้นครับผม
ครับ
อืม
คนที่ประมูลได้เขามารับต้นไม้
อย่างต้นไม้พวกนี้มันดูแลค่าใช้จ่ายมันเยอะไหม
ค่าดูแลค่าใช้จ่าย ก็สูงเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
ค่ายาค่าคนดูแล คือ
อุปกรณ์การปลูก
เออค่าผมว่าค่าแบบว่าค่าเวลาการเสียเวลาในการต้อง ต้องดูแลทุกวันอะไรเงี้ยสูงกว่าต้องให้เวลากับมันนะครับ
พอเขาบอกเฉลี่ยได้ไหมคะว่ามันต้องประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยต้นหนึ่ง
ค่าดูแลเหรอครับ ก็แบ่งเวลาชีวิตให้เขาก็น่าจะโอเคแล้ว ใช่ครับ
<laughs> ครับ
<laughs>
คนที่ประมูลได้มารับต้นไม้ไปหรือยังคะ
รับหมดแล้วครับทุกคนครับ
แล้วเราแนะนำเขาด้วยไหมว่าต้องดูแลยังไง
ครับ
ฝากฝากลูกเราไปเออว่าส่ง
ก็ ก็ฝากลูกครับก็บอกว่าบางคนก็จะเอาเลี้ยงให้แบบไม่ไม่ตัดเลย ก็จะเอาเลี้ยงเป็นเป็นฟอร์มใหญ่เลยเพราะว่า เออเขาบอกว่าต้นนี้แบบเป็นต้นที่เอามาแบบทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ตัดก็จะเลี้ยงใหญ่ไปเลยครับส่วนใหญ่
ครับ ส่วนใหญ่ที่ประมูลก็จะเป็นพ่อค้าด้วยกันด้วยแล้วก็เป็น
อืม
collector ด้วยนะครับ
ใช่ฮะ
ก็อยากจะร่วมอนุโมทนาบุญกับพวกเขาด้วยนะครับ
อืม
ขอให้ได้รับบุญด้วยกันครับผม
เตรียมโครงการสองแล้วยังเพราะมันประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้ว
ก็เดี๋ยวขอดูต้นไม้ก่อนครับ
ครับขอโทษก่อนนะ
<laughs> แต่ก็มีมีมีพี่ๆในในในวงการต้นไม้หลายๆคนทักมาบอกว่า ถ้ามีอีก อี พี หนึ่งก็ให้ทักไปบอกเขาได้เดี๋ยวเขาจะแบบแบ่งต้นไม้มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองคิดกันดูว่าว่าว่ายังไงดีครับผมขอบคุณทุกคนมากที่แบบที่แบบมาช่วยกันอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับ
ครับ
เป็นที่
สอบคนสวยทีค่ะ
กูถามคำเดียวคือ
ขอบคุณค่ะ
เลขในข้องคือเลขรถคันไหน
อืม